หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงามผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่ 44 ขุนพลผู้เกรียงไกรได้กลายเป็นมังกรสวรรค์แล้วในกี่ยุคกี่สมัยและสตรีผู้อยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์ก็มิใช่น้อย ทุกชีวิตในหัวชิงสือย่อมแจ่มใสเบิกบานอย่างเต็มที่ด้วยมีอิสระเสรีในอันที่จะทำสิ่งใดก็ได้ตามใจชอบกุ้ยเฟยลืมยศศักดิ์และกฎมนเทียนบานอันพึงรักษาไว้ด้วยชีวิตอันลู่ซานลืมบ้านและฮูหยินรวมทั้งบุตรธิดาขันทีลืมความคับแค้นแน่นใจ แม้กระทั่งว่านเหนียงเองก็แอบยิ้มกับต้นไม้ใบหญ้าซิวไลนั้นวิ่งไล่ตะครุบผีเสื้อปีกสวยเหมือนเด็กทารกเริงรื่น ชีวิตเช่นนี้ไม่อาจมีในวังหลวงทุกคนต้องรักษาจริตกิริยาทุกกระเบียดนิ้วว่านเหนียงกับซิวไลจัดโต๊ะอาหารถวายที่ริมระเบียงตำหนักซึ่งอาจมองเห็นดอกไม้ในสวนได้ถนัดกุ้ยเฟยรินน้ำชาตักข้าวต้มให้อันลู่ซานราวกับนางคือภรรยาผู้ภักดีต่อสามีทำให้เขาต้องจับมือนางไว้ด้วยความรู้สึกอันลึกซึ้งต่างยิ้มให้แก่กันอย่างแช่มชื่นกว่าจะได้มาอยู่อย่างนี้ก็กินเวลานับ10 ปีแต่พอมาแล้วสิไม่รู้ว่าซาตานตนใดมาติดปีกให้แก่กาลเวลาอีกเพียงชั่วครู่เราก็จะต้องแยกกันอีก อันลู่ซานรำพึงด้วยเสียงสั่นสะท้านห่อเหี่ยวจากใจจริง ไม่ยากอันใดดอกหากท่านจะใจกล้าพอ ไม่กลัวแน่ขอให้บอกมาเถอะ ที่ตำหนักของเราย่อมกว้างขวางพอที่จะรับรองท่านเสมอกุ้ยเฟยยิ้มละไมแววตาจริงจัง พระแม่เจ้าอันลู่ซานตกใจ ในห้องของว่านเหนียงย่อมกว้างขวางพอที่จะรับท่านไว้ชั่วค่ำคืน ต่อเวลาดึกสงัดในตำหนักของเราก็ไม่มีผู้คนพลุกพล่านท่านกล้าพอหรือเปล่าล่ะ นางแย้มพรายเย้ายวนและท้าทายอย่างยิ่งมีหรือม้าขนองสวาทจะไม่ลำพองฮึกเหิมถึงขนาดจะกลัวสิ่งใดในเมื่อดอกฟ้าและอาญาสิทธิ์อยู่ในมือฮ่องเต้ชราแล้วน่าจะฟุบหลับไปแต่ยามต้นไม่ทันพระแม่เจ้าพลิกกายกุ้ยเฟยคอนให้กับถ้อยคำเย้าหยอกเป็นในนั้น3 วันนี้ฮ่องเต้ก็เสด็จไปค้างตำหนักเหมยเฟย ต่อไปข้าพเจ้าหวังว่าจะเสด็จบ่อยๆอันลู่ซานสนองตอบต่างยิ้มให้กันด้วยสมปรารถนาในความคิดอันตลอดปลอดโปร่ง พระแม่เจ้าทิ้งให้ข้าพเจ้าทรมานนักหนาน่าจะนึกหาวิธีเล็ดลอดเช่นนี้นานแล้ว อันลู่ซานต่อว่าด้วยเชิงชาย เจ้าหนูนา นางแซงทำตาดุใส่เขาข้าพเจ้าอยากเป็นหนูในวังมากกว่า อย่ามัวพูดเล่นอยู่เลยเราอยากรู้ว่าการทำงานของท่านไปไกลแค่ไหนแล้ว การขนย้ายหินหยกสะดวกอย่างที่ทูลไว้แล้ว ฮือพวกช่างบอกว่าหินไม่ขาดมืออีกเลย ข้าพเจ้าพลอยรอดจากคมดาบไปด้วยเพราะบารมีกุ้ยเฟยแท้ๆกระนั้นก็ยังไม่วายท่านกัวจงไม่ได้ทูลฟ้องเลยหรือ นางถอนใจเฮือกเพราะเขาฟ้องนะสิเราจึงต้องพบเจ้าเช่นนี้ โอ้ขอบใจท่านอัครมหาเสนาบดีจริงๆอันลู่ซานแซงทำคำนับและสรรเสริญอย่างน่าขันนางหัวเราะพลางค้อนให้ เราพี่น้องกลายเป็นตัวตลกให้ท่านล้อเลียนละกระมังอันลู่ซาน หามิได้เขาปราดเข้ามาดึงตัวนางขึ้นกอดรัดแน่นหนาเราทำเพื่อแผ่นดินจะได้สงบสุขกังฉินลดความยิ่งใหญ่ลงกู้พระเกียรติกุ้ยเฟยและฮ่องเต้ได้ยินไหมข้าพเจ้าพูดว่ากุ้ยเฟยและฮ่องเต้ฮ่องเต้จะไม่นำหน้ากุ้ยเฟยอีกต่อไปในแผ่นดินนี้ วาจาของเขาวกเวียนแต่ก็สร้างความปลาบปลื้มลำพองใจให้แก่สตรีผู้กำลังหลงไหลในโชควาสนาอย่างยิ่ง ขุนพลผู้เกรียงไกรได้กลายเป็นมังกรสวรรค์มาแล้วกี่ยุคกี่สมัยถ้าจะเกิดขึ้นอีกต่อจากถังเสวียนจงก็ย่อมไม่แปลกอันใดและสตรีผู้อยู่เบื้องหลังบัลลังก์ก็มิใช่น้อยเสียงกระซิบจากชายชู้ดังอยู่ริมหู บูเช็คเทียนยังก้าวมาจากลูกสาวพ่อค้าขึ้นมาเป็นฮองเฮาและจักรพรรดินีได้ไม่ใช่หรือ หยางกุ้ยเฟยเพลินกับคำเยินยอและการปรนนิบัติเชิงพิศวาสจนลืมตัวไม่โต้แย้งคำพูดของอันลู่ซานแต่ประการใดทุกสิ่งเป็นเรื่องจริงบูเช็คเทียนเองก็คงหวังเพียงเป็นเมียของชายคนหนึ่งเท่านั้นบังเอิญที่ชายนั้นเป็นฮ่องเต้และชีวิตในวังหลวงเล่าก็เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีใครอยากอยู่ก็ต้องสร้างฐานะกำลังสร้างกำแพงป้องกันอันตราย ต้องฉกฉวยอำนาจมาไว้ในอุ้งมือเสียก่อน แม้จะต้องข้ามศพใครไปก็ต้องทำโชคชะตากะเกณฑ์ให้หยางยู่หวนเข้ามาอยู่ตรงจุดนั้นเช่นเดียวกัน เราอยากเป็นเมียของท่านอย่างเดียวเท่านั้นไม่ปรารถนาอื่นใดอีกเลย นางรำพันไปตามประสาซื่อ อยู่ที่นี่กับท่านเรามีความสุขเห็นไหมว่า กุ้ยเฟยจะได้เป็นเมียของเราตลอดไปที่เรามาอยู่ที่นี่ได้รักกันได้ก็เพราะตำแหน่งกุ้ยเฟยไม่ใช่หรือและจะทิ้งตำแหน่งนี้ได้อย่างไรเล่า อันลู่ซานใช้เล่ห์พิศวาสปิดปากนางเสียทันทีเมื่อเริ่มก้าวเดินแล้วจะถอยหลังได้อย่างไร อันหนึ่งตัวเขาเองก็ทะเยอทะยานทางนี้อยู่แล้ว ขอให้วางใจในทาสของท่านคนนี้เถิดกุ้ยเฟยพระแม่เจ้า เขากระซิบขณะนอนอยู่บนเตียงอันกว้างใหญ่ ขณะนี้ข้าพเจ้าตั้งค่ายเพื่อฝึกปรืออาวุธพอใช้งานได้แล้วมีพลประมาณ 40,000 เศษ กุ้ยเฟยเบิกตากว้าง ท่านจะดำเนินการเลยหรือ ยังไม่พอดอก อันลู่ซานหัวเราะในคอค่ายนี้ยังอยู่นอกจำนวนพลที่ข้าพเจ้ามีสิทธิ์ถือครองเราต้องทำให้ถูกต้องเสียก่อน ทำอย่างไรข้าพเจ้าจะออกข่าวว่ามีพวกศัตรูทางเหนือเข้ามารุกรานรบกวนชาวบ้าน จะส่งข่าวเข้ามาเมืองหลวงให้ส่งทราบก่อน แต่ไม่มีจริงใช่ไหมเดี๋ยวก่อจงก็จะสืบรู้ เราก็ทำให้มีขึ้นสิกุ้ยเฟยข้าพเจ้าจะแต่งคนสนิทออกเป็นกองโจรแย่งชิงปล้นเอาทรัพย์สัก 3-4 รายข่าวก็จะฟุ้งออกมาเอง แล้วยังไงเรานึกไม่ออกว่าจะให้เกี่ยวกับค่ายไพร่พลของท่านอย่างไรนางไม่สันทัดกลศึกจึงถามไปตามซื่อ ก็ให้ฮ่องเต้ลงพระนามอนุมัติให้ข้าพเจ้าคุมไพร่พลให้ถึง 50 หมื่นสิแล้วขยายอำนาจปกครองไปให้ถึง3 มณฑลเพื่อใช้ไพร่พลเหล่านั้นให้คุ้มกับเบี้ยหวัดที่พวกมันจะต้องได้รับ ท่านเบียดบังรายได้ของผู้น้อยหรือเปล่า อันลู่ซานหัวเราะเสียงดังนึกว่าข้าพเจ้าจะเหมือนกัวจงกระนั้นหรือหามิได้ข้าพเจ้าไม่ชิงตัดอ้อยกินแต่ยังอ่อนดอกเราจำต้องสร้างศรัทธาให้เกิดเสียก่อน ถ้าอย่างนั้นเราก็ค่อยเบาใจ ข้าพเจ้าต้องเลี้ยงท้องพวกมันให้อิ่มแต่ต้องใช้งานให้คุ้มกองทัพจึงจะมีพลานุภาพเพียงพระเดชอย่างเดียวไม่ช้าแม่ทัพก็จะเหลือแต่ตัวคนเดียวเท่านั้นเอง หยางกุ้ยเฟยมองดูเขาอย่างเชื่อถือและบูชา อันลู่ซานคือนักรบและนักรักที่สมบูรณ์ที่สุด ถังเสวียนจงนั้นกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว ตกลงตามที่ท่านว่าเราจะหนุนเองเมื่อท่านรายงานเข้ามาเมืองหลวง นางรับคำแต่โดยดีมอบความไว้วางใจทั้งสิ้นให้เขาจริงๆอันลู่ซานยิ้มอย่างพอใจ ขอบพระทัยกุ้ยเฟยที่เชื่อถือข้าพเจ้าเราจะขอไว้อย่างหนึ่ง อะไรอีกข้าพเจ้าไม่มีสิ่งใดจะมอบให้แล้วนะ นางค้อนให้หน้าแดงก่ำด้วยละอาย อย่าพูดเป็นเล่นสิ่งที่ข้าจะขอคืออย่าพยายามเกี่ยวข้องกับกัวจงและขอชีวิตเขาไว้เพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นพี่ชายของเรา อันลู่ซานซ่อนยิ้มไว้ในหน้าข้าพเจ้าจะพยายามหลบเขาทุกวิถีทางแต่เขาสิไม่ค่อยจะยอมรับข้าพเจ้าเป็นน้องเขยเสียเลย ยกไว้เสียคนหนึ่งเถอะนึกว่าเห็นแก่เราข้าพเจ้าเข้าใจขอให้วางพระทัยได้ถ้าเรารวมกันได้หนทางก็รุ่งโรจน์ เราไม่ชอบที่เขาไม่ซื่อสัตย์เขาเห็นแก่ตัวมากเกินไป เพื่อพระแม่เจ้าเขาจะรอดชีวิตแต่ถ้าเพื่อบ้านเมืองถึงข้าพเจ้าจะไม่ถือโทษบางทีนายพลคนอื่นๆอาจจะไม่ฟังเสียง เราเองก็จะคอยปรามเขาเหมือนกันเราผิดที่สนับสนุนเขามาแต่ต้น กุ้ยเฟยถอนใจ ไม่ควรเลยนะเรา อย่างหงอยเหงาเศร้าพระทัยเลยเวลาสุขของเรามีน้อยท่านกัวจงรักจะเป็นคนใหญ่โตในแผ่นดินก็ต้องรู้จักรักษาตัวให้รอดสิทรงเป็นน้องของเขาไม่ใช่มารดา อันลู่ซานดึงนางเข้ามาในอ้อมอกกล่อมประโลมด้วยกลรักกุ้ยเฟยก็อ่อนลงประหนึ่งเทียนละลาย ฟ้าดินย่อมเป็นไปตามวิถีลิขิตของดวงดาว เรื่องลี้ลับของอันลู่ซานและหยางกุ้ยเฟยจึงไม่ได้เป็นความลับอยู่นานเท่าที่เจ้าตัวคิดเพราะความยิ่งใหญ่เหนือผู้อื่นหนึ่งเพราะการแผ้วทางหนทางให้ราบรื่นหนึ่งศัตรูที่จ้องมองคอยเวลาจะลอบกัดจึงมีมากมายวอจงอัครมหาเสนาบดีจิ้นอ๋องพระญาติในฮ่องเต้เสวียนจงและบรรดานางในราชสำนักที่มากมายประดุจตัวเล่นตัวไรและงูพิษตัวเล็กๆอย่างพวกขันทีพวกนี้ไม่มีวันจะยอมลงให้กับคนมีอำนาจด้วยความจริงใจเป็นอันขาด นางคนสนิทของเหมยเฟยเป็นคนฉลาดนางเฉลียวคิดตั้งแต่นาทีแรกที่เกาลักสือ ให้ขันทีแวดล้อมมาส่งเสด็จฮ่องเต้ถึงตำหนักอันทรงร้างไปนานแทบจะจัดเตรียมกระยาหารและพระที่แท่นต่างๆไม่ทันการหากแต่ดีฮ่องเต้ทรงเกษมสำราญที่เป็นอิสระชั่วครู่ประกอบกับเมตตาในนางเหมยเฟยที่สู้ผอมตรอมใจหมอบเฝ้าอยู่แทบพระบาทเรามาเยี่ยมเจ้าและจะค้างอยู่ด้วยสัก 3-4 ราตรี รับสั่งเสียงอ่อนโยนทำให้น้ำตานางผู้อาภัพไหลพรากอาบแก้ม ทรงพระเมตตาสูงสุดแล้วเพคะหากไม่น่าจะทรงลำบากเลยไม่ผัวทิ้งอย่างหม่อมฉันสมควรตายไปเสียให้พ้นทางมากกว่า อย่าตัดพ้อให้เรารำคาญเลยไปหาสุราหาดนตรีมาขับกล่อมจะสำราญใจกว่าเจ้าเองก็จะดีขึ้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับนางคนสนิทจะจัดหาให้ทูลถวายทั้งสิ้นด้วยเหมยเฟยนั้นทอดธุระสิ้นแล้วค่ำนี้จึงเหมือนกับกอหญ้าแห้งที่กลับชุ่มฉ่ำน้ำค้างพรมและฝนก็หลั่งโปรยเมื่อค่อนดึก นางคนสนิทเรียกสาวใช้ส่วนตัวมากระซิบว่า เจ้าจงไปสืบดูซิว่าที่ตำหนักหยางนั้นเกิดอะไรขึ้นนางนั้นทำอะไรที่ไม่ต้องการให้ฮ่องเต้อยู่ด้วยนางอยู่ในตำหนักหรือไปไหนเราไม่เคยได้ข่าวนางเลยนะไม่มีข่าวเลยจริงๆข้าจะไปพรุ่งนี้ดีกว่ากระมัง ก็ได้ข้าไม่เชื่อดอกว่าฮ่องเต้จะเสด็จมาหานายเราได้ตามพระทัยถ้ามันไม่อนุญาตนะหรือฮึ นางสาวใช้รับคำสั่งไปทำการสืบเสาะได้เรื่องในวันรุ่งขึ้นเพราะบรรดาสาวๆและขันทีในตำหนักหยางกุ้ยเฟยกำลังร่าเริงเบิกบานเพราะเจ้านายไม่อยู่ต่างเดินเล่นเดินคุยฟุ้งเฟื่องไปตามวิสัยใครไต่ถามสิ่งใดก็มักเปิดเผยเชิงโอ้อวดแม้กระทั่งว่า ฮ่องเต้นะหรือถ้ากุ้ยเฟยประทับอยู่แล้วก็ไม่มีวันจะเสด็จไปไหนได้ดอกทรงโปรดกุ้ยเฟยตำหนักนี้จนแทบจะแยกไปห่างไม่ได้แม้สักครู่ทั้งรักทั้งเกรงนางสาวใช้ตำหนักเหมยเฟยจึงนำความไปเล่าสู่นายของมันอย่างละเอียดด้วยใจที่ริษยาข้างแค้นตามวิสัยผู้หญิง อ้อมิน่าล่ะนี่คงหลบเมียมาละสิไม่น่าจะละเลยเหมยเฟยนายเราถึงขนาดนี้เลยนางคนสนิทเข็นเขี้ยวหน้าขมึงมองไปทางตำหนักโน้นแล้วมันไปไหนเจ้ารู้หรือเปล่า ข้อนี้ไม่รู้เลยแม้พวกนั้นก็ไม่รู้ว่านายมันไปที่ใด ดีละเราจะทูลฮ่องเต้